สวัสดีครับพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ 6 มีนาคม 2558 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,199.35 มีการขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ 1,209.30 ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ 1,196.00 ปิดตลาดไปบริเวณ 1,198.20 อ่อนตัวลงประมาณ 1.25 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำตลาดโลกวันนี้มีการขยับลงเล็กน้อยหลังจากมีการปรับตัวขึ้นในช่วงแรก ทั้งนี้ธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB มีการประกาศ ขึ้นการคาดการณ์อัตราเงินเฟ้อประจำปี และมีคำสั่งซื้อชดเชยทองคำเข้ามาในตลาด แต่อย่างไรแล้วก็ตามราคาทองคำมีการปรับตัวขึ้นได้ไม่มากนัก หลังจากคำสั่งซื้อจางหายไป ทั้งนี้นักลงทุนในตลาดยังคงรอดูตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรในฝั่งสหรัฐ เพื่อประเมินภาวะเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ ประกอบกับยังคงหาจังหวะในการคาดการณ์เกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟด ทั้งนี้ความเชื่อมั่นของนักลงทุนในตลาดทองคำเริ่มลดลง เมื่อกองทุน SPDR Gold Trust ซึ่งเป็นกองทุน ETF ทองคำรายใหญ่ที่สุดในโลก ระบุว่าปริมาณการถือครองทองคำของกองทุนลดลงแตะระดับต่ำสุดในรอบ 1 เดือน ที่ระดับ 760.80 ตัน ในต้นสัปดาห์นี้ หลังจากวันจันทร์ที่ผ่านมากองทุนมีการขายทองคำออกมาเกือบ 8 ตัน ซึ่งเป็นการลดการถือครองลงมากที่สุดในปีนี้ สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ SPDR ถือทองคำเท่าเดิมที่ระดับ 760.799 ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares สะสมโลหะเงินเพิ่ม 41.67 ตัน ถือครองโลหะเงินที่ระดับ 1,181.17 ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ 16.16 อ่อนตัวลง 0.03 ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดไปณระดับ 18,135.72 จุด มีการบวกขึ้นมา 38.82 จุด สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ 1.1028 อ่อนตัวลง 0.0049 ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ 96.32 มีการบวกขึ้นมา 0.36 ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ นักลงทุนในตลาดทองคำยังคงรอการทำ QE ในฝั่งยุโรปที่จะเริ่มต้นในวันที่ 9 มีนา ธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB จะมีการเริ่มมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณหรือ QE ในสัปดาห์หน้า และ ECB ได้มีการปรับขึ้นตัวเลขการคาดการณ์การเติบโตทางด้านเศรษฐกิจสำหรับปีนี้และปีหน้าด้วย นายมาริโอ ดรากีประธาน ECB กล่าวว่าจะมีการเข้าซื้อพันธบัตรรอบแรกในวันจันทร์หน้า ซึ่ง ECB ระบุว่าจะมีการเข้าซื้อพันธบัตรราว 60,000 ล้านยูโรต่อเดือน จนถึงเดือนกันยายนของปี 2016 หรือจนกว่าอัตราเงินเฟ้อจะปรับขึ้นเข้าสู่ระดับเป้าหมาย ซึ่งอยู่ที่ระดับต่ำกว่า นายมาริโอ ดรากี้กล่าวว่าตัวเลขเศรษฐกิจล่าสุด โดยเฉพาะผลสำรวจประจำกุมภาพันธ์ บ่งชี้ว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจในช่วงต้นปีนี้ปรับตัวดีขึ้น และเขาคาดการณ์ว่าในอนาคตการฟื้นตัวทางด้านเศรษฐกิจจะขยายตัวในวงกว้าง อย่างไรก็ตามราคาทองคำยังถูกกดดันจากดัชนีดอลลาร์แตะระดับสูงสุดในรอบ 11 ปีครึ่ง ยูโรร่วงลงแตะระดับต่ำกว่า 1.10 ดอลลาร์เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2003 ในวันพฤหัส ดัชนีดอลลาร์ปรับตัวเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักต่างๆ หลังจากธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB เปิดเผยโครงการซื้อพันธบัตรในสัปดาห์หน้า สกุลเงินยูโรร่วงลง 0.45% สู่ระดับ 1.1029 ดอลลาร์ อันเป็นผลมาจากแรงขาย หลังจากแถลงการณ์ของนายมาริโอ ดรากี้ ประธาน ECB ดันให้สกุลเงินยูโรของวันทดสอบระดับ 1.0988 ดอลลาร์ โดยร่วงลงต่ำกว่าระดับ 1.10 ดอลลาร์ เป็นครั้งแรกตั้งแต่เดือนกันยายนของปี 2003 นายมาริโอ ดรากี้ได้มีการแถลงการณ์ว่า ECB จะมีการเริ่มเข้าซื้อพันธบัตรในช่วงวันจันทร์หน้า ปัจจัยดังกล่าวกดสกุลเงินยูโรร่วงลงและหนุนให้สกุลเงินดอลลาร์ปรับตัวบวกขึ้น 0.43% สู่ระดับ 96.380 หลังจากขึ้นไปแตะระดับสูงสุดที่ระดับ 96.593 ซึ่งเป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่เดือนกันยายนของปี 2003 ขณะที่ราคาทองคำยังถูกกดดันเพิ่มจากดาวโจนส์บวกเล็กน้อย แต่นักลงทุนยังคงรอดูตัวเลขการจ้างงาน ตลาดหุ้นสหรัฐมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นในวันพฤหัสขณะที่นักลงทุนรอการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงาน ซึ่งคาดว่าจะเป็นปัจจัยสำคัญกำหนดอิทธิพลในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ ทั้งนี้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวบวกขึ้นมา 38.82 จุด หรือว่า 0.21% ดัชนี S&P 500 ปรับตัวเพิ่มขึ้น 2.51 จุด หรือว่า 0.12% NASDAQ ปรับตัวบวกขึ้นมา 15.67 จุด หรือว่า 0.32% นักลงทุนมุ่งความสนใจไปที่ตัวเลขการจ้างงาน การเปิดเผยตัวเลขครั้งสุดท้ายก่อนการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐประจำเดือนมีนาคม ขณะที่ตลาดยังได้รับแรงหนุนจากธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB ได้ปรับเพิ่มการคาดการณ์การขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจและอัตราเงินเฟ้อ พร้อมกับจะมีการทำ QE ในวันจันทร์หน้า การลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ 1,190 1,180 และ 1,170 แนวต้านประเมินไว้ระดับ 1,210 1,218 และ 1,228 สำหรับกลยุทธ์การลงทุน ราคาทองคำยังคงมีแรงขายต่อเนื่องหลังจากพยายามจะยืนเหนือระดับ 1,210 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ เบื้องต้นประเมินแนวต้านไว้ที่ระดับ 1210 ถึง 1218 และแนวรับไว้ที่ระดับ 1,190 และ 1,180 แนะนำการเปิดสถานะซื้อจำเป็นจะต้องรอการอ่อนตัวลงมาในโซนระดับแนวรับระดับ 1,190 ถึง 1,180 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ โดยตัดขาดทุนหากราคาหลุดระดับ 1,170 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ วันนี้ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ